สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกาญจนสุดา นางาม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการลบกันนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยค่ะ จากภาพนะคะมีลูกโป่งทั้งหมดหกลูก เป็นลูกโป่งสีแดงสี่ลูก สีเหลืองสองลูกนะคะ คุณครูนำลูกโป่งทั้งหมดนะคะ มาวางเรียงกัน ดังนี้นะคะ ค่ะ จะได้ลูกโป่งทั้งหมดหกลูกนะคะ แล้วก็นำเลขหกมาเติมในช่องว่างที่หนึ่งนะคะ ลูกโป่งสีแดงสี่ลูก คุณครูมาเติมในช่องว่างที่สองนะคะ แล้วเหลือลูกโป่งกี่ลูกคะ ลูกโป่งสีเหลืองสองลูก เรานำมาเติมในช่องว่างที่สาม แล้วก็จะได้ตารางความสัมพันธ์ของตัวเลขแล้วนะคะเด็กๆ จะเห็นได้ว่าค่ะเลขหกนะคะ คือจำนวนลูกโป่งทั้งหมดหมายถึงส่วนรวมนะคะ และเลขสี่คือส่วนย่อยที่หนึ่ง ส่วนเลขสองนั่นคือส่วนย่อยที่สองนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ของตัวเลขทั้งสามกันค่ะ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้คือหกลบสี่เท่ากับสองนะคะ เลขหกคือตัวตั้ง หรือส่วนรวม เรานำมาเป็นตัวตั้งนะคะ และเลขสี่คือส่วนย่อยที่หนึ่งนำมาเป็นตัวลบ และเลขสองคือส่วนย่อยที่สองหรือผลลัพธ์นั่นเองค่ะ มีลูกโป่งสีแดงและสีเหลืองทั้งหมดหกลูกนะคะ คุณครูจะลองสลับเอาลูกโป่งสีเหลืองมาไว้ข้างหน้านะคะ เป็นลูกโป่งสีแดงสี่ลูกเอาไว้ข้างหลังนะคะเด็กๆ ค่ะ ลูกโป่งหกลูกนำเลขหกมาเขียนไว้ในช่องว่างที่หนึ่งหรือส่วนรวมนั่นเอง ค่ะ คุณครูเอาลูกโป่งสีเหลืองมาไว้เป็นส่วนย่อยที่หนึ่งและนำลูกโป่งสีแดงสี่ลูกมาเป็นส่วนย่อยที่สองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ได้เหมือนกันนะคะ คือหกลบสองเท่ากับสี่ค่ะ เลขหกจำนวนส่วนรวมเรานำมาเป็นตัวตั้งนะคะ เลขสอง คือส่วนย่อยที่หนึ่ง นำมาเป็นตัวลบ และเลขสี่คือคำตอบหรือผลลัพธ์นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ คุณครูมีร่มทั้งหมด ห้าคันค่ะ เป็นร่มสีม่วง สามคันนะคะเด็กๆ โจทย์ถามว่าเป็นร่มสีชมพูกี่คัน ค่ะคุณครูจะให้ตารางความสัมพันธ์มานะคะ เป็นช่องว่าง เรามาช่วยเติมนะคะว่า ส่วนรวมหรือช่องที่หนึ่งเติมเลขอะไรกัน ค่ะ ช่องที่หนึ่งก็คือส่วนรวมหรือผลรวมทั้งหมดนะคะ ถูกค่ะ ร่มห้าคันคือส่วนรวมนะคะ และส่วนย่อยที่หนึ่ง คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คือร่มสีม่วงสามคันนั่นเอง ส่วนย่อยที่สองหายไปนะคะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ เรานำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบก่อนนะคะ ห้าลบสามเท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูหาคำตอบ ห้าลบสามได้เท่าไหร่คะ ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว หักลงไปสามนิ้ว เหลือกี่นิ้วคะ ถูกค่ะ เหลือสองนิ้ว ตอบสองนั่นเองค่ะ นำเลขสองมาเติมในส่วนย่อยที่เหลือได้เลยนะคะ ค่ะ จะได้เห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขทั้งสามแล้วนะคะ ห้าลบสามเท่ากับสองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูไดอะแกรมนะคะ เลขเจ็ดคือส่วนรวม เลขสองคือส่วนย่อยที่หนึ่ง ส่วนย่อยที่สองหายไปนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเติม อันดับแรกก็คือเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบกันก่อนนะคะ เจ็ดลบสองเท่ากับห้า ห้าคือคำตอบ เรานำคำตอบที่ได้มาเติมในส่วนย่อยที่เหลือได้เลยค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันต่อเลยนะคะ เลขแปดคือส่วนรวม เลขศูนย์คือส่วนย่อยที่หนึ่ง ส่วนย่อยที่สองหายไปนะคะ มาช่วยคุณครูเติมนะคะ อันดับแรกจำได้ไหมเอ่ย ทำอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบก่อน แปดลบศูนย์เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ จำนวนใดที่ลบด้วยศูนย์ คำตอบหรือผลลัพธ์ก็คือจำนวนนั้นหรือตัวเลขนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้น แปดลบศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้แปดนะคะ นำเลขแปดมาเติมในส่วนย่อยที่เหลือได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เลขเก้าคือส่วนรวม เลขสามคือส่วนย่อยที่หนึ่ง ส่วนย่อยที่สองยังไม่มีนะคะเด็กๆ มาเติมให้สมบูรณ์กันนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบกันก่อน เก้าลบสาม เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ หาคำตอบ เก้าลบสาม ได้เท่าไหร่คะ เด็กๆตอบได้หรือยัง ถูกต้องค่ะ ตอบหกนั่นเอง นำคำตอบที่ได้นะคะ มาเติมในส่วนย่อยที่เหลือได้เลยค่ะ มาต่ออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สิบ คือส่วนรวม หก คือส่วนย่อยที่หนึ่ง ส่วนย่อยที่สองขาดหายไปนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้ สิบลบหก เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ เด็กๆคิดได้หรือยัง ตอบได้ยังคะ สิบลบหก ได้เท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ สิบลบหก ได้สี่นั่นเอง นำคำตอบที่ได้นะคะ คือเลขสี่มาเติมในส่วนย่อยที่เหลือได้เลยค่ะ เด็กๆดูคลิปวิดีโอของคุณครูจบแล้วนะคะ หมั่นทบทวนทำความเข้าใจ แล้วทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง และ แปดสิบสาม นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม และก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน ขอให้เด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ